โอ้ท่าปางทอง เป็นเมืองปองดองสนเผ่า อูป่าอูเขา
สวัสดียามเช้าๆมื้อนี้
เต้า
มื้อนี้เฮามานาเพิ่นเพิ่นสิพาไปเอาต่อว่าซั่น ต่ออยู่พู้นไกลได้พู้นอยู่ติภูพู้นได้ นี่พู้น <laughs> หังเยอะซำเลย
ชมพูชมพู
สำกลาง
ส่ำกลางนั่นเลยกลางวันนี้
อ่า
กลางเลยใหญ่ใหญ่
อืมเฮ็ดวิธี
ซ้ำนี่ดอก
เสียสิเอาวิธีอะนะอันนั้นเอาซ้ำซ้ำซ้ำบ่กระถังนี่
นี่นี่นี่
เออจำตั้งนี่เออเออ
ซ้ำกระถังนี่เนาะ เออมื้อนี้วิธีเอาเฮานี่เฮาสิเอาอันน้ำมันไอ้สั่งไปอุดหูมันเอา
เออ
เพราะว่าถ้าว่าเอามือไปลงหั่งมันรถปุ๊บนี่เฮ็ดเธอเฮ็ดเธอมันตื่น แล้วมันสิตอมหน้าตอมตาเฮาปุ๊บแล้วเฮาสิเอายะนะก็เลยว่าเอ้าใช้วิธีนี้เอาน้ำมันไอ้สั่งอุดหูมัน ไปบัดนี้ไปเอาบัดนี้
เอาละหัว อันนี้ <laughs>
ใช่ อ๋อ อันน่ะ โอ้มันติดน้ำเนาะ บ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ
ทำหัว
โอ้ โอเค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 
ค้อนมันอยู่กับใหญ่ใช่
เออ ยังอยู่อ่ะ
ยัง
อืม
เอาบ่
เอามาอีกก็ได้ เพื่อไว้ นะ
ใส่กันในโดดเป็นยัง
เออจัดการ
เออ
เดี๋ยววันนี้เอาทาเด้อ ทานี้ วันนี้ เว้ย เขาสิใช้วิธีนะเอาแบบสงบเอา วันนี้ คือเขาสิมีใช้แบบปิดเอาเลยนะ มันโหดโหด สิได้ที่หู หาหูมันก่อน โอ้โห เขาสิเอา เอาไฟ เอาไฟจุดนั่นสั่ง ขึ้นมาที่ห้องก่อน เดี๋ยวพูดอีกแล้ว เขาก็ เอาสิป้าไว้ประมาณจัก สองนาที โอเค คือตอนนี้ห้างมันมีใหญ่ไปแล้ว แม่มันตกใจเพราะว่าอัดเวลาเขาอัดเนี่ยเขาอัดไม่แน่มัน มันแม่มันตกเจอนะ แม่มันก็เลยออกเพราะว่าตรงที่เขาอัดเนี่ยเรายากเลย โอเค เพราะว่าเวลาเขาอัดนี่เขาจะแบบ เขาไม่ทำลายแม่มันนะ เขาจะเอาแบบนิ่งๆออกไปสูงๆคือแม่มันตกเจอ แต่ว่าโซนที่แม่ที่เขาออกเขาก็โอเคนะ มันเป็นยังไง เขาเอาแบบแบบเจาะห้างมันรถมันสิตกเจอ ถือโอเค ตอนนี้แม่มันประมาณ ร้อยไปตัวแล้วที่มันออกมา แล้วเขาจะฟังเสียงมันนะ เขาฟังเสียงมันถ้าว่าแม่มันยาไตถือว่า ถือว่าโอเคนะ แม่มันยาไตถือว่าแม่มันสลบ เราจะไป โอเคจังหวะนี้ ทางนี้เป็นทางน้อยนะทุกคนเลย เพราะว่าเจ้าของหน้ามันบอกว่าเฮ้ยเอาเลย ถ้ามีเอายันก็จะมาจูดนะเพราะว่าห้างนี้ระดับโห ตัวมันติดกับตะฟังแต่ว่าห้างจากตะฟังก็ประมาณบาง อ่าแปดสิบเซนนี่คือตะฟัง นี่ก็ต่อมันติดกับสายโฮยดิ ก็เลยต้องได้เอานะ โอเคเอาวันนี้ นี่คือ นี่คือห่าง ถือว่าโอเคนะ ห่างสามทาง <laughs> เรียบร้อยได้ <laughs> โอเคมีตามมา นี่ โอเคได้บ้าน อ่ะนี่คือ สุดที่เท่าเอาต่อ แต่ว่าเราจะไปเอาอีกห้างที่สองจากซีได้ยังไม่ได้นะลองเบิ่ง โอเค มา โอเค คือน้ำมันไอ้สั่งเขา ไปเหมือน ทางเมื่อวานนี่อะไรทุกคนนะ เพราะว่าเอาไม่ได้ในเมื่อวาน ไปท่าไหมเจ๊ ไปท่าอยู่พุ่นเด้อ ไปท่าพุ่นไปท่าพุ่น เมื่อวานนี่หลายบ้านนี่ เขาจะคอยตันหูมัน เฮ้ย เขาจะปาไว้วันสองนาทีนะ จะเอา โอเค ตอนนี้แม่มันกำลังสารบน ส่วนตัวท่านนกมีท่านมีท่านหูตัว ว่าเขาเอา แต่แต่บางตัวก็เริ่มหู พอเมื่อวานเขาเอามีสำเร็จเลย เมื่อวานเขาก็เลยเอาเนี่ย ผมเอาเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บางตัวก็หูบางตัวก็ไม่หูนะ โอเค โอเคโอเค ก็ ส่วนนี้เขานิ่งก่อน เขานิ่งก่อนนิ่งก่อนเพราะว่าเขายังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึง โอเค โอเค แม่เริ่มสงบแล้วมัน เพราะว่าเวลาเราเอาเอาโลดนี่คือแม่มันจะ แม่มันจะตื่นให้เธอมันสลวนนะก็เลยเอาวิธีนี้ เพราะเมื่อวานนี้เขาเอาแล้วเด้ เอาแล้วมัน มัน มันตอดนะ โอเคครับ แม่พวกนี้มันเฮาไม่ได้ทั้งหมด โอเค โอเค โอเคโอเค โอเคเริ่มสงบแล้วทุกคนเริ่มสงบแล้ว แม่มันเริ่ม แม่มันเริ่มเริ่มมีมี เริ่มมีเคลื่อนไหวแล้ว โอเค ตัวเห็นก็เห็นเนาะ โอเคโอเคโอเค บางตัวก็หูนะว่าเฮามาเอาหั่งมัน แต่บางตัวก็ไม่ทันหูจัก พวกที่พวกที่ตายอยู่ข้างนอกนี่คือพวกที่หากินเลย โอเควันนี้ เริ่มสงบแล้ววัน เราเริ่มเอาได้แล้ววันนี้ โอเค ก็คือไม่ให้เอาเพื่อไหวนะทุกคน โอเค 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 อ่ะ โอเคมืดเรียบร้อยหมดนี่เราจะสังเกตเห็นแม่ที่มันสลบนี่นะโอเคเอาเผาไปมัน โอเค ผ่าได้ผ่าได้แป๊บนึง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  แป๊บนึง ผ่านี่ก่อน โอเค ปลอดภัยปลอดภัย ก็ถือว่า ประมาณเดือนหน้า ห้างมันก็สิใหญ่กว่านี้แล้วก็มะ มะมันก็น้ำมันก็สิหลายนะเพราะว่าช่วงนี้ มันก็มีการทอดไง ห้างมันก็มีเยอะไปเลยนะแต่ว่าโดยสรุปรวมแล้วก็มันก็โอเคนะ ห้างโอเค โอเคนี่ นี่โอเคบัดนี้นี่คือห้างที่สอง สำหรับวันนี้ง่ายเนาะ เอาห้างนี้บัดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพามาจุด เราพามาเอา
เห็นบ่
ปออยู่ซึ่งพวกนี้เนาะ
เออขอวันนี้ประชุมบอกมาเนี่ยเตรียมทำไม
อืม
ไปยืนเข้าเลย
โอ้คอคอทีเนี้ยคือมันอยู่สูงกว่านี้เชียว
เออ
โอ้
นี่ไงฮะ
มันสังเกตเลย เหยียบงาตัวนั้นถึงง่ายที่เอาเลย
อันนั้นแหละแต่ว่าผ้าโมบ่บอกแต่พุ่น
เออ
คันว่าผ้าจะบ่บอก
รอคืนง่ายทั้งคน
นี่ได้ผ้าบ่
โอ้มันพาตัดไม้สู้แล้ววะนี่เชียว
นี่นะงาน
ห้างนี้นี่มันอยู่สูงเลยสูงประมาณบาง สามเมตรสี่เมตรพอได้ห้างนี้เลย
นี่บ่
อืม
วางประมาณสามสามเมตรปลาย
สามเมตรปลาย สามเมตรปลายห้างนี้
นี่เหยียบนี่มายืนอยู่นี่โล
เป็นก็อันนั้นเลยแหละ
อันนั้นห้างมัน
นี่งายืนอยู่ดิ
อืม
ง่ายๆนี่
เอาเอาไม้มามาแท่งเอา
ฮะ
ไม้ยาโหด้วยเนาะ
ฮะ
คักเลยนี่ ไม้ติ้วคักยังดีอันนี้ไม้ไม้แท่งอันนี้ไม้แท่ง
โอ้น้ำเนาะ อ่า
เออโอเคโอเคนี่ก็เห็นคุดเดี๋ยวนี้
บรรยากาศเฮ้ย อ๋อหนามเลยนี่ใช่เนาะ
ที่ดอกน้ำให้
บอกที่แม่น้ำมันฮะ
อืมอันนี้อุปกรณ์ที่เท่า
เออ
อันน่ะสีมากหนูเขามันทางมันตกเลย
ก็ เห็นแล้ว
เอา
เดินเดินได้ไปจีไปเนาะ
อ่า โอเคโอเค
ไปจี
ไปแล้วเห็นแล้วมึงอุ้มลูกมึงจะขี่หอดประเทศได้แล้ว
อืม โอ้
อันพวกร้านเห็นเขาชัวร์เลย
อืม
คอยหันบนผ้านี่
เออไปท่าอยู่เสียงก็ได้จ้ะนะ
โอ้
เอาก็ผ้านี่
อืมลงมือทุกคนนะ เฮาสิ ห้างใหญ่เลยทุกคนนะ เอ๊ะ แม่มันเริ่มหูโตแล้วมัน ออกไกลเด้อ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน ผลงานที่ได้มาเป็นตัวนี้ ได้มีลายนะเพราะว่า มันอันนั้นมัน มันเอาไม่ได้เนื่องจากว่ามันค่า นั่น มันค่าน้ำนะ ก็ดีมันแสบตาผมมันเยอะเข้าตาด้วยนะอ่ะ ก็วิดีโอนี้จบตรงนี้นะ ต่อมันก็มีลายนะ มันก็โอเคอยู่ทางมันใหญ่อยู่แต่ว่ามันนั่นน่ะ เพียงว่าเดินแห้งมันเดินขึ้นบ่มัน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 สิลายนะ เห็นบ่
เออมันยังใส่อยู่
อืม นะ โอเคทุกคนบัดนี้ นี่คือสูตรเอาตัวเอาแต่ว่ามีห้ามประกันมาเรื่องนึงมันเหนียวเข้าตานะอ่ะมีเป็นยังวิดีโอมานะพบกันใหม่